วันนี้ค่ะเราอยู่ในงานที่ทุกคนรอคอยค่ะบุ๋น
ครับผมก็ อ่านแนะนำตัวก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับบุ๋น นพณัฐนะครับเผื่อทุกคนไม่รู้จักไง ใช่ครับผมก็ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ BouncyBounConcert แล้วนะครับผมก็เป็นงานที่บุ๋นตั้งใจมากๆจริงๆคือต้องบอกก่อนว่า BouncyBounConcert จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ของทางวาบิมาก่อนเนาะแต่เราไม่อยากล้มเลิกความตั้งใจของเราเราก็เลยอยากให้มันเกิดขึ้นต่อไปใช่ครับผมด้วยความที่เราสัญญากับแฟนคลับแล้วด้วยใช่ฮะ
และวันนี้ก็มาถึง
ถูกต้องฮะแล้ววันนี้ก็มาถึงคือตอนแรกนั่งนับเฮ้ย3 เดือนชิว
อืม
2 เดือน
อืม
1 เดือน พอเริ่ม2 เดือนจะเข้าเดือนที่1อ่ะเราซ้อมแทบทุกวันเลยเราที่จริงเราอยากซ้อมมาก่อนหน้านี้แล้วแต่พอดีติดงานเก่าๆอยู่ใช่ครับผมแต่หลังจากนั้นคือเราไล่ซ้อมทุกวันเลยเราไม่อยากให้แบบไม่อยากให้มีการผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเต็มที่บนเวทีเนาะเพื่อตอบแทนแฟนคลับที่แบบเฮ้ยเขาเสียตังค์มาดูเขาบินมาดูอะไรอย่างเงี้ยใช่เลยอยากทำให้มันเต็มที่ที่สุด
บุญทำไมใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่าอย่างไรว่าบุญวันซี่บุญ
ถ้าทุกคน เคยเรียนเต้นหรืออะไรเงี้ยเบลมันคือการเบลครับผมมันคือการเด้งการแบบยะ ประมาณนี้ใช่ครับผมเราก็เลยเอ้ย bouncy แล้วเป็นบุญมันจะเป็น BB พอดี
อ่าฮะ
ใช่ครับผมเราก็อยากให้มันเป็น bouncy บุญดีกว่าอยากชวนทุกคนมาเต้นไปด้วยกันใช่ครับผม
งั้นแสดงว่าวันนี้ก็จะต้องยับสิ
โอ้ยยับฮะบุญนะยับยับเลย
เออฮะ
คือเอาง่ายๆว่ายืนอยู่บนเวทีตลอดการโชว์ฮะ
อ่า
มากสุดคือลงไปเปลี่ยนชุดแล้วขึ้นมาอีกแล้วอย่างเงี้ย ตลอดเลยแต่ก็จะมี
อ่า
mood เพลงแบบเพลงเบาๆเพลงช้าคั่นด้วยเพราะไม่งั้นก็บุญก็ตายก่อนนะฮะ
อืม
ใช่คือก็ไม่ไหวก็มีจังหวะพักหรือแบบเอ้ยมีคนนู้นมาช่วยร้องด้วยมีคนนี้มาช่วยร้องด้วย
อย่างการเลือก line up เพลงอย่างนี้เรียงไงครับบุญสำหรับวันนี้
นี่ฮะ
เราเลือกเองหมดเลยไหมลูก
เลือกเองหมดเลย
เลือกเองคือต้องขอบคุณทาง GMM ขอบคุณทางพิธามากเลยที่แบบเขาให้สิทธิ์ในการแบบเราตัดสินใจอยากได้เพลงนี้ไหม
อืม
อยากเป็น mood and tone ในแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็กลัวแบบเอ้ยเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะแบบปรับภาพลักษณ์เราไปหรือเปล่าเนี่ยคนจะไม่เข้าใจไหมแต่เรารู้สึกว่าอยากทำอะไรในสิ่งที่เราชอบ มาให้ทุกคนได้ดูเนาะเพราะอย่างอื่นทุกคนก็คงเคยเห็นเราโชว์มาบ่อยแล้วล่ะใช่ครับผมเลยอยากเปลี่ยนแนวบ้าง
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโชว์ครั้งแรกครั้งใหญ่ที่หลังจากที่มาร่วมงานกับ
สุดสุดชีวิตสุด
GMMTV เนาะ
GMMTV
คุณปู่สุดมากอันเนี้ยคือ คุณปู่แล้ว
เป็นไงคะ GMMTV แบบปล่อยจอยให้เราแบบได้จัดเต็มทุกความคิดไหม
คือปล่อยเกินนะ <laughs> เดี๋ยวดูโชว์เอาคือเขาปล่อยจริงคือเสนอเพลงอะไรไปเอ้ยโอเคดีอยากได้เพลงนี้แล้วแบบ พอมันเอามารวมๆกันเอ้ยเรารู้สึกว่า mood and tone มันดีมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะ
วิธีการทำงาน
ก็เลย
GMMTV เป็นไงบ้างบุญ
โหย คือด้วยความที่เราเคยทำกับบริษัทที่แบบ เป็น house ของตัวเองมาก่อนเนาะยังไม่เคยเข้าสู่ระบบที่เป็นบริษัทที่แบบมีระบบมีระเบียบทุกอย่างอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกอย่างมัน flow ไปหมดเพราะทีมงานเขาเยอะมากในแต่ละแผนกอะไรเงี้ยเอ้ยตรงนู้นคนนี้เป็นคนนี้คนนี้มันเลย flow แล้วมันง่ายครับผมใช่แล้วพี่ๆทุกคนน่ารักมากน่ารักแบบน่ารักเลยรวมถึงนักแสดงด้วยพี่ถาก็น่ารักนะฮะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเขาเรียกว่าอยู่เป็น
อยาก อยากเพลง
พี่ถามาดูด้วยนี่อยู่ไหนนะ
เขาเดินไปเมื่อกี้เองเขาเดินผ่านไป
เอาไปแล้วเหรอว่าไม่ทันเรียกกลับมาหน่อยดู
อยากการเลือกเพลงที่มานะเพลงลิขสิทธิ์เลยชัดอุ่นได้หมด
ก็ได้ฮะ <laughs> ก็ พี่ถาบอกอะไรก็ได้แต่คอมเมนต์ของ GMM นะลูกนะ ประมาณนั้น
อุ้ยแต่ขึ้นชื่อว่าบุ๋นแล้วเรื่องความมันของเพลงนี้แบบแฟนๆเขาคอมเมนต์กัน คาดหวังนะ มันต้อง <laughs> จอยเวอร์
กดดันไหมเนี่ย
<laughs> มันต้องจอยเวอร์แน่นอน
คือด้วยความที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนพูดมากครับผมแล้วแบบเราชอบ enjoy อะไรอย่างเงี้ยเราเลยอยากให้แบบเฮ้ยมันสนุกมันม่วนใช่ครับผมเราก็เลยมาในธีมรถแห่ใช่ครับผมไม่รู้นักข่าวจะอยู่ดูหรือเปล่าแต่เราจะพยายามเก็บหน้าทุกคนไว้นะฮะใครไม่ลุกขึ้นเต้นเดี๋ยวโดนนะฮะเราจะทำการลากขึ้นมาบนเวทีฮะ นักข่าวสำนักข่าวนี้นะฮะไม่ยอมเต้น เป็นไงล่ะแขวนปะ
เดี๋ยวไปเช็คชื่อนะ
เดี๋ยวเช็คชื่อเราจะมีการเช็คชื่อคุณครูเช็คชื่อนะฮะ
Energy เธอพอไหมจริงๆถ้าต้อง
พอ
มาบ้าไปเลย
ถ้าถามว่าเมื่อคืนนอนกี่โมงนอนหลับหรือเปล่านอนไม่หลับหรอกจริงๆเราไม่รู้ เราไม่ได้ตื่นเต้นนะแต่เราแค่เป็นคนคิดมากว่าแบบเฮ้ยเราจะลืมอันนี้หรือเปล่าลืมอันนั้นหรือเปล่ามันจะติดตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำให้มันเต็มที่ไงเลยแบบเป็นคนที่แบบคิดเยอะ
อย่างความพิเศษก็มีเพื่อนๆมาร่วมจอยเยอะ
โอ้แน่นแน่นเพราะเอาจริง guest ที่เราเชิญมาทุกคนนะครับผมผ่านการ casting ของบุญ
Casting ใช้คำว่า casting เลย
cast เลยแต่เป็นการ cast ลับๆในงาน outing ในงาน outing หลังเที่ยงคืนเราจะมีการ cast เกิดขึ้น ซึ่งทุกคนไม่รู้ตัวทุกคนจะ enjoy ไม่รู้ตัวเรานี่นั่งดูเลยเก็บข้อมูลสุดฤทธิ์แบบ ไอ้นี่หมอไอ้นี่ได้พันไอ้นี่เพลงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเขาเรียกว่าอะไรอย่างสตังค์เนี่ยถ้าทุกคนไปฟังเพลงของน้องอ่ะน้องจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสำเนียงของลูกทุ่งเยอะเวลาเขาลงแล้วมันจะตวัดปลายขึ้นอย่างเงี้ยใช่ เราทำการบ้านนะคะในการคัดคนมาอย่างจุง โอ้โหหน้าห้างขนาดนี้คุณพี่จะให้ผมร้องอะไรฮะ
เออ
คือสุดๆฮะเอาจริงๆคือสุดๆเต้นกันเอวสะบัดติดจอไปเลย คนอื่นจุงอ่ะเห็นอยู่แล้วจุงเขาเป็นสายเต้น main เต้น main dance อะไรอย่างงี้เน้นเขาร้องเสียงเขาก็ดีอันเนี้ยเราเคยเจอจุงผ่านๆมาหลายงานแล้วเรารู้สึกว่าน้องก็เหมาะใช่แล้วเรารู้จักกันแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยชวนน้องมาเหมือนฟอร์ดเลยฟอร์ดก็อีกคนฟอร์ดเป็นคนที่เสียงก็ดีดีมากด้วยใช่แล้วก็เอ้ยเอามาร่วมกับเราดีกว่าเพื่อให้แบบโชว์มัน perfect ใช่ให้มันสมบูรณ์ครับผมส่วนแซมมี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะอันนี้ตัดรายชื่อนี้ทิ้ง
อันนี้ตัวแม่นะตัวแม่นะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น แซมมี่อ่ะเป็นเพื่อนที่อยู่กับบุ๋นมา7 ปีแล้วครับใช่ตั้งแต่บุ๋นเป็นแฟนคลับเขาอะเอาง่ายๆ
ตายแล้ว
บุ๋นเป็นแฟนคลับเขานะเพราะเขาเคยเล่น Love Sick แล้วบุ๋นเป็นแฟนคลับของกัปตัน
อ่า
คือหวีดเขาอะเจอครั้งแรก
แล้วพอเจอแล้ว
ตอนนี้ เราอะรู้สึกว่าแซมมี่อะมันมีของดี
อืม
มันเป็นคนที่มีของแต่มันแค่ไม่มีโอกาสที่จะได้โชว์ของมันออกมา
นี่
ใช่เราเลยอยาก
สานฝัน
สานฝันวัยเด็กสานฝันวัยเด็กเราอยากให้แซมมี่ได้แบบได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมา
อืม
ใช่ครับผมก็เนี่ยเราเลยชวนแซมมี่ขึ้นมาด้วย
อ่า
ใช่
มุก
โอ้โหเจ๊มุกต้องบอกก่อนคือเจ๊มุกอายุน้อยกว่าบุ๋นนะใช่
ทำไมเท่
แต่เรียกเต้ไปแล้ว
แต่เราอ่ะเรารู้สึกว่า พี่มุกแกเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงมากแล้ว <clears throat> แกเป็นคนแรกเลยตั้งแต่เข้า GMM มาแกเป็นคนชวนผมคุยคนแรก เพราะตอนนั้นไปออกกอง Friendship Forever ด้วยกันแกก็มาเข้ามาคุยแบบเขากลัวบุ๋นเกรง แล้วก็เก่งจริงนั่นแหละเขาแบบ ทำอะไรไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้ามาคุยเป็นไงบ้างอยู่ค่ายนี้ไม่ต้องเกรงนะชวนคุยสักพักสนิทกันเลยสนิทกันตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเจ๊มุกเขาแบบ นิสัยดีมากอัธยาศัยดีแล้วเราก็เคยติดตามผลงานของแกมาเพราะแกก็เป็นนักร้องใช่ครับผมเราก็เลยมาเอามาร่วมด้วยดีกว่าเพราะ
แต่อีกคนหนึ่งไม่พูดถึงมีนอยนะมีนอยนะเออ
เปรม คือจริงๆอ่ะเราคุยกันแล้วเราบอกว่าเราอยากไปอยู่ใน part ของวันสำคัญของแต่ละคนเพราะเราไม่ได้โตมาด้วยตัวคนเดียวเราโตมาเขาเราก็แบบอยากไปอยู่ในช่วงเวลาความสำคัญของเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างคอนเสิร์ตเขาเราก็จะไปได้ยังไงต่อให้ป่วยปางตายก็จะไปให้ได้ ใช่ฮะก็เนี่ยครับผมเราก็เลยอยากให้เขามาโชว์กับเราด้วยซึ่งโชว์ที่ทุกคนจะได้เห็นมันเป็นโชว์ที่บอกเลยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนจริงๆเห็นที่นี่ที่แรกที่เดียวแล้วที่สุดท้ายด้วยครั้งสุดท้ายแล้วเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยเกินคุณปู่ เหนื่อยมาก
จริงๆคอนเสิร์ตครั้งนี้เรามีแบ่งเป็นกี่ part อะบุญ
ถ้าตีจริงๆจะเป็นประมาณ4 part ได้ครับ4 part เลย4 part ก็จะเป็น4 mood and tone เลย
อืม
ใช่ครับผมจะเริ่มไล่ระดับไปเรื่อยๆใช่จนสุดจนแบบสะบัดเอาให้หัวกระเจิง
อืม
ใช่ฮะ
เออเตรียมใส่เต็ม
เต็มอยู่แล้วครับผมต้องใส่เต็มก็คือบอกพี่ถาว่าลากถังออกซิเจนสีเขียวตามมานะคะตามมา <laughs> ตามมาด้วยถ้าล้มตอนไหนก็ปั๊มขึ้นมาร้องต่อ
จริงๆบัตร
ได้ครับ
stream ก็ยังมีอยู่
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็ยังมีบัตรสตรีมมิ่งอยู่นะครับสามารถซื้อได้เนาะที่ GGM นะครับผมก็เผื่อใครอยากเข้ามาดูไม่มีเวลาว่างที่จะแบบเดินทางมายังสามารถซื้อบัตรได้อยู่ครับผมก็บอกเลยว่าเอาจริงอ่ะใจเราอ่ะไม่ เราพูดหลายกับหลายคนเลยดีกว่าว่าอันนี้อาจจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของเรา
อืม
ใช่ใช่
ทำไมใช้คำว่าครั้งสุดท้าย
มันแบบไม่รู้เอาจริงอ่ะ
อ่า
มันไม่ใช่แค่เหนื่อยนะเหนื่อยซ้อมเราโอเคแต่มันเครียดมันทำลายสุขภาพจิตเราหลายๆอย่างมันไม่ได้เครียดจากการซ้อมหรือจากคนรอบข้างมันเครียดเพราะตัวเราเองเนี่ยที่มันกดดันตัวเองใช่ครับผมแล้วก็เลยไม่แน่หรอกไม่แน่
อ่า
พอเราพูดว่ามันครั้งสุดท้ายมันมักจะมีครั้งต่อไปเสมอ
ไม่มีสุดท้ายสักทีสักทีหนึ่ง
หรือเราไม่พูดวะถ้าพูดว่าครั้งต่อไปมันจะครั้งสุดท้ายไหมเผื่อสลับกัน
เออเออเออเอาครั้งสุดท้ายไปก่อนเป็น feel แบบจัดเต็ม
ได้ครับผมก็นั่นแหละพยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุด
สุดท้ายขอบคุณแฟนๆหน่อย support อะไร
ได้ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับผมรวมถึงทั้งแฟนชาวไทยแฟนคลับหน้าจอรวมถึง inter fan ทุกคนด้วยนะครับผมก็เมื่อเช้าขับรถเข้ามาเห็นลากกระเป๋าเข้ามาเป็นแอร์โฮสเตสเลย
อ่าเอาลงจากเครื่องมา
ไม่ใช่อะไรไม่หลบรถเลย <laughs> คือ จะบีบแต่ก็เกรงใจอ่ะคือเข้าใจไหมรูปเรามันติดอยู่ตรงกระเป๋าข้างหลังเขาว่าเราก็ ไปไม่ได้อ่ะเขาก็ลากเป็นแอร์โฮสเตสมาเลยก็โอ้เพลินเลย นั่นแหละฮะก็โอ้ยมาต่างประเทศเลยบางคนแบบเพิ่งทำงานเสร็จเงี้ยก็บินมาเลยจากเมื่อคืนไม่รู้ได้นอนเปล่าไม่รู้นะสงสารเขาเหมือนกันก็ขอบคุณที่ยัง support เราอยู่ตรงนี้เนาะก็ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อทุกคนนะครับผมเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเราแค่อยากตอบแทนว่าเฮ้ย คนคนหนึ่งที่คุณ support อ่ะ มีพัฒนาการเป็นยังไงบ้างแล้วใช่ครับผมแรงกำลังใจของคุณมันทำให้เรา อยากที่จะพัฒนาตัวเองไปขนาดไหนอะไรเงี้ยใช่ครับผมก็เหมือนอันนี้เหมือนเป็นการส่งการบ้านคุณครูทุกคนนะฮะใช่ครับ
ขอถามอีกนิดนึงลูกเห็นเสาที่ตึกหรือยังที่แฟนๆแบบ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
คือขับผ่านทุกวันเลยแต่ไม่มีโอกาสได้ลงไปถ่ายเลยคือเราอะอยากไปเก็บโปรเจกต์มากแต่ด้วยความที่เราซ้อมอะเราซ้อมทุกวันเลยคือเราไม่รับงานเลยทั้งเดือนเลยถ้ามีก็คือเป็นงานเก่าค้างๆแต่ถ้ามีงานใหม่เข้ามาคือเราไม่รับเลยเรารู้สึกว่าเราอยากโฟกัสตรงเนี้ยให้ดีที่สุดดีกว่าใช่ครับผม อยากให้มันออกมาเป็นความทรงจำที่ดีของหลายๆคนเนาะเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ก็ไม่มีนะฮะไม่ใช่พูดไปไม่ได้รวยนะฮะ
เขินไหม
ก็เป็นหนี้หลายอย่างอยู่
เออพี่บุญเขินไหมพอเห็นตัวเองอยู่
ก็เยอะ
เออ
บนเสา แล้วใหญ่มากเลยนะ
ก็แอบเขินฮะแอบเขินอยู่เพราะคือมันแต่มันเขินขนาดนั้นเราก็เริ่มชินแล้วแหละเพราะแบบก็หลายๆปีที่แฟนคลับเขาทำโปรเจกต์ให้เราคือเราเคยคุยกับเขานะเอ้ยเงินค่าโปรเจกต์มันเยอะนะมันแพงนะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรเขาไม่อยากให้เราเขาอยากให้
โปรเจกต์
เรา แบบให้คนอื่นเห็นเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราสู้กับคนอื่นเขาได้บ้างเพราะคนอื่นเขามีเขาก็อยากให้เรามีอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมแต่นอกเหนือโปรเจกต์เนี้ยเขาก็ยังมีโปรเจกต์ที่แบบเอาไปทำบุญด้วยอันนี้บุญชอบมาก
อืม
ใช่ให้แบบวันเกิดบุญเนี้ยวันเดียวเป็นวันสำคัญของบุญแค่วันเดียวแต่มันมอบรอยยิ้มให้กับอีกหลายๆคนได้อย่างเงี้ยแล้วเราชอบโปรเจกต์นี้
อย่างวันเกิดปีนี้เป็นไงบ้าง
วันเกิดปีนี้ก็มีทางบ้านแฟนคลับอินเตอร์ครับผมเอาอาหารเอาข้าวไปให้เด็กที่เขายากไร้นี่เราชอบมากเลยอย่างที่เราบอกเราส่งต่อรอยยิ้มเราส่งต่อกำลังใจให้เขา มันปลื้มปิ่มของเรา
แล้วของขวัญตัวเองอะคะ
ของขวัญบุญ
เออให้ตัวเอง
ให้อะไรตัวเองบ้าง
ไม่ให้ <laughs> ไม่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากได้อะไรแล้วของแบรนด์นงแบรนด์เนมเอาจริงเราไม่ได้ซื้อมาหลายปีนะรู้สึกว่า เราก็ใส่ได้ไม่เราไม่ได้ว่าคนที่เขาซื้อนะคนที่เขาซื้อคือบางทีเขาชอบไง เราก็ชอบฮะแต่เรารู้สึกว่าเราก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะขวนขวายหาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แค่ตั้งเป้าว่าเอ้ยอยาก ผ่อนบ้านผ่อนรถหมดมีบ้านเป็นของตัวเองรถเป็นของตัวเองแค่นี้พอแล้วครับแล้วก็เลี้ยงดูแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว
คุณเปรมให้อะไรมา
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
เพราะทุกปีเธอจะมีแบบลง
ใช่ไม่
โซเชียลไง
เราอะคุยกันแล้วบุญนะคุยกับเปรมว่าถ้าเกิดจะให้ของขวัญรายการนะไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องมีราคาแค่ให้ด้วยใจแค่แบบเป็นสิ่งที่เราต้องใช้และจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปีนี้เขาก็ไปซื้อ เสื้อเขาเรียกว่าอะไรเสื้อกีฬาเสื้อที่เราชอบใส่อะไรเงี้ยมาให้เราสองตัวสีแดงกับสีน้ำเงิน
อืม
ใช่แค่นี้เราก็พอใจแล้วครับแค่นี้เรารู้สึกว่าเออ โอเคแล้วเราไม่ต้องการของแพงแบบเป็นล้านเป็นแสนอะไรเงี้ยใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงลูก insert แป๊บนึง
เจอไหนครับ